ค่าวจั๋นต๊ะฆา บทถ้วน 16 จุกกะสิปปาพญาใจ๋ฮ้ายบ่กึ๊ดฮู้ได้ตางจักสิบหาย ลี้ป๊นไปก้านเป๋นอันมากหลาย ซ้ำจักต๋ายไปต่อแถมไปหน้า โลภะโทสะแข็งแรงกั๋นกล้าจักปากั๋นมาวอดซ้ำ อมิตตานาเลเสนานึ่งนั้นใจ๋หยาบห้าวแข็งแรง เสนาคนนั้นบางคนได้แสน เวทมนต์มันแฮงหายตั๋วก็ได้ ปาฝูงเสิกหลายเข้ามาเถิงใก้ แต่เสียงนั้นไปยังเต้า เสียงอู้ฟู่กั๋นตวยตางอดเอา หมายจักส่อนเข้ามาฟันโพธิราชเต้าอันเข้าใจ๋หัน ต้านจึงอมยังติ๊บแก้วส่องแจ้ง ข้าเสิกยังหันมาปู๊นหนาแน่นแสนหมื่นคนอดอด อันอุปมาเป๋นดังปวกมดอันไหลออกพงฮูดิน ก๋ำดาบและค้อนแบกซ้อนจดจิ่มปืนธนูยิงหอกคมป๋ายเหลี่ยม เจ้าจันทคาผายต๋าผ่อเยี่ยมแล้วสัญญาจุมลูกน้อง ว่าฝูงข้าเสิกแวดเวียงจุดซ่อง ปอเต๋มจุห้องอาณา ฝูงคนหมื่นล้านมาปู๊นแน่นหนา สู่หันเล่ากาเสิกมาหลอดไก๋ ฝูงคนตังหลายผ่อเหนือผ่อใต้ก็หันแต่ใบไม้ต้วง ผ่อกลางต้งนาหันก้าแดดล่วง บ่หันถี่ถ้วนตั๋วคน ปากั๋นขับเต้าไหว้เจ้าของต๋น มีตี้ในคนเสิกจ๋นตี้หั้น เจ้าจันทคาสายต๋าส่องกว้าง บ่หื้อเสิกตันลูกน้อง ฟั่งเอาน้ำลาย แขวดต๋าไขว่พร้อมจักขุถูกต้องเขโล พวกเสิกพวกฮ้ายมิเป๋นอักโขว่าอกพุทโธหลายแต๊หลายใบ ฟั่งล้นหากั๋นวกเหนือวกใต้ไล่เสิกจังไรหมู่นี้ ฝูงหมู่ข้าเสิกเลิกลบหล่นลี้หนีไปเต้นกับลา ต๋นบ่ได้เล่ากุนเฮาบังต๋า เปิ้นหันเฮานาบ่เมือบ่ได้ กั๋นเมื่อลอดเถิงเติงเมืองตี้ใก้ เมื่อไขนิยายเล่าเต้า ว่าจุมหมู่ตู่สู้บ่ได้เล่า กั๋นแผวก็เข้ามนต์บัง มนต์เขาเก่งล้ำบังแล้วยังหัน หนีดาบ่ตันลางดาบ่ได้ ดาไข่ปากั๋นละเมียเป๋นไม้ ตู่ตึงบ่ไปซอกซ้ำ ต้าวธรณีคนนึ่งเกียจล้ำ เขาจักเก่งอันเปียงใด กูขอออกฮบหื้อมันเสี้ยงใจ๋ จักบุญดินไปลอดปื้นดำเข้า ไปจักล่าฆ่าต๋นพญาเจ้ากับเสนาดีหลักจัก ต้าวธรณีปาฝูงหมู่นักมาล้านเศษอันแสนคน จันตาคาต้าวก็อมแก้วต๋นแล้วก้มส่องลงหันเสิกมาใก้ แล้วสัญญาเสียงว่าปื้นดินใต้ฝูงเขาเสิกมาบ่น้อย หื้อสูตี้ต๋าผ่อลงค่อยๆ กั๋นหัน จุ่งหื้อตัดคออย่าไว้จีวิต ติดเมือเหลือต่อ เมื่อมันแม่นคอออกดินลุ่มใต้ เสนาตังหลายจ๋ำกำเต้าได้แล้วตี๋ต๋ากอยลุ่มปื้น หันปวกข้าเสิกมาหลายคึกคื้น ก๋ำลังเปียงขึ้นดินมา เขาเอาดาบปัดกวมปากกวมต๋า บ่ทรณาออกดินมาได้ ปากั๋นล่นหนีตังปื้นลุ่มใต้ ไล่กั๋นไปละลด กั๋นจันตะคาจักปาหมู่วก ขดศอกคือเกิดฮู บ่ได้ยังค้างเหมือนต้านบึดหนู เกิดเอาขำฮูบ่คืนเมื่อใด ลูกเมียของเขาจักเป๋นแม่ไม้ ให้อยู่ไว้ๆ ฮ่ำฮ้อง ได้ 2-3 วันเหน็บดอกปูซ้อง หวีหัวยันยองมายา จันตาข้าเต้าเจื้อหน่อศรัทธา อันสร้างปัญญาธิกะเกกา บ่ใจ้หันใผนับได้ใค่ค่า บ่มีโลภาลาภล้น กั๋นหมู่ข้าเสิกเขาเมื่อหลอดป๊น เมื่อสาขับไวละจาว่าเสนานั้นเก่งแต๊นักหนา ตู่เกือบจะดาบ่ตันปอกเต้า หมายไปล่าฆ่าเอาพญาเจ้าลงฮูดินยังหมด ต๋าของเขายังส่องมาปบ บ่เหลือบุญดันในดิน ปนเสิกหมู่นั้นบ่มีใผกิ๋น บินบนดำดินยังสู้บ่ได้ กั๋นกึ๊ดใจ๋เถิงคอหดแผวไส้ ตู่ตึงบ่ไป ท่านี้จุกะสิปปาบ่จ๋าบอกจี้ จ๋าจ๋มหื้อขุนได้ เสนาหมู่นี้วิเศษตันใจ๋ กูใจ๊เข้าไปหลายคนเก่งกล้า หมู่ได้ไปก็ป้อยหนีหน้ามาหมดมวลบ่ค้าง กูจักลองไปผ่อคนหมู่นั้น มันจักเก่งโดยเปียงใด ในกาละนั้นบ่เมินนานไหน ยังมีเด็กจายคนนึ่งหนุ่มเนา เป๋นขัตติยาจะเจื้อเครือเจ้าตักกะศิลาตาตั้ง มาขอบุตรีนารีตันนั้น ขอเมืออยู่สร้างศิลา มาขอลูกเต้าจุกะสิปปา สมุทตจานามนางใหม่มัน เจ้าราชบุตรต๋นมาขออันมันจบกุณกองยิ่งนัก เรื่องสวาทศิลป์มีสารพัด เพราะเป๋นลูกเจ้าศิลา พญาจุกะจึงได้เหลียวจาถามหาวิจาเด็กจายถี่ถ้อย ว่ากำเคิงใจ๋เฮามีบ่น้อย โดยสงครามมีใหญ่นัก กันทะละทะเขาดูเก่งนัก ด้วยมนต์เวทแก้วอาคม เฮาไปต่อรบหลายครั้งหลายหน ก็บ่ทันทนผาดพลั้งหนีเสี้ยง เสนาได้ไปก็แป๋งหน้าเมี่ยงหนีกลับมาบ่แป๊ ความสามารถของเจ้ามีแต๊ยังกึ๊ดต่อสู้เป๋นไป จักขอมอบอับลูกฮักแป๋งใจ๋สมบัติมีได้จักเวนหื้อเจ้า ส่วนราชบุตรเด็กจายหนุ่มเนาก็ขานเออเอาคำฮับ จักหื้อข้าไปต่อสู้ฮบตับกันทะราชห้องปุรี รวมใจ๋ข้าล้ำบ่เนาหนหนี เต้ากับมูลีเหน็บหูนึ่งเบ้า จุกะสิปปาก็เจื้อกำเจ้าว่าหื้อไปเอาก่อนเต๊อะ เขาสัญญากั๋นบ่บางเลอะเทอะ ส่วนต๋นตันอันเด็กจาย ก็หูดใบไม้มาเป่าผ้าผาย ก๋ายเป๋นคนไปหลายล้านโกฏิตื้อ มือกุมกำหวันปันเปียงยื้อ ถือผาลาหอกซอง พ่องก็ถือธนูไม้ค้อน พ่องถือดาบกายายืน พ่องถือลำมอกสีนาฏปาดปืน ยกใหญ่ยืนเตียวตางเป๋นตาย ขี่กุญจะเลเตียวไปด้วยด้วย ตังอาจาในขี่ม้า ยกย่างตี๋นเดินซ้ำบ่จ๊า เป๋นต้าเข้าสงคราม กันเถิงรอดแล้วกันทะสนาม ซ้ำเป่ามนต์ยำเป๋นฝนมืดกุ้ม ซ้ำเป่าเป๋นไฟเหื้อลุกควันอุ้มตี้ก๋างประจุมแห่งต้า ผ่อไฟผ่อฝนโดนกั๋นซ่าซ่า ฤทธีแปลกหน้าเหลือเดิม เจ้าเมืองกันทะยินกั๋วเหลือเกิน ใผบ่เจริญในใจ๋จื้นใด ฝนซ้ำมาตกไฟก็ซ้ำไหม้ จักเป๋นสันใดแปลกนัก เฮาจักเอาตั๋วไปส่งซ่อนลับ หนีอยู่ได้ตางใด จันตาข้าเต้าฟ้าวฟั่งตันใจ๋ จึงเอาขันใจ๋ถอดมากาเกิง เอาป๋ายดาบคงลงแจ้น้ำเผิ้ง เอาแจกปันคนลูกน้อง หื้อเขาได้กิ๋นจุคนแล้วพร้อม เปื้อไว้กะป้องฝนไฟ กันเขากิ๋นแล้วลวดสบายใจ๋ บ่เป๋นอันตรายอันใดโศกเศร้า ซ้ำเอามือจิน้ำลายต๋นเจ้า ไล่แขวดต๋าจุมลูกน้อง หื้อได้ผ่อหัน จุอันพร่ำพร้อมบ่ยินเต๋อข้องอันใด ฝูงหมู่น้องเต้าเขาผ่อคนหลายลวดก๋ายเป๋นไปใหม่ๆ ตี้หั้น หันตั๋วข้าศึกคนเดียวแต่อั้นบ่มีจายจุมกู้กิจ ส่วนราชบุตรตั๋วอวดมนต์ติ๊บลวดหนีพ่ายเข้าดงไพร หันมันเหตุแล้วจักสู้บ่ไหว ต๋ายแต๊เน่อกูสู้เขาบ่ได้ จักกลับไปเมืองพันธะบ่ได้ มันกึ๊ดอายคนเปื้อนล้ำได้สาธกะ อวดตั๋วดีล้ำบ่สมเมื่ออ้างเดิมที ในกาละนั้นต่อมาดีหลี ซ้ำยังมีพญาต๋นกล้า สุวรรณพรหมต๋นนึ่งออกหน้าเข้ามาในเมืองพันธุ ความคิดในใจ๋ตั้งในทะลุ บุบุญดันเมืองมาจักมาขอน้องหน่อเนาเตียมต๋าสมุททจาธิดาหน่อเนา จุกะสิปปาเหลียวถามตั๋วเจ้าต้านมีกุณใดเดชฤทธิ์ กันศาสตรศิลป์แห่งเจ้ายำปิดจักสามารถสู้สงคราม เครื่องใจ๋ข้านี้นักแต๊หนานำ ใค่ฮบสงครามกันทะหลานเงา กันตั้งไปต่างยังได้หัวเจ้าแล้วกำเอามาแล้ว จี้จักมอบบุตรีนารีลูกนี้ปันให้ได้เป๋นเมีย สมบัติตี้นี้ตึงบ่กั๋วเสีย บ่เปียเจ้าได้หมายไว้หื้อเจ้า สุวรรณพรหมต้านต๋นเป๋นเจ้าว่าเฮาจักลองก่อนเต๊อะ ได้เปื้อนว่าดีหนีเปื้อนว่าเซอะ จะหลอนบ่ได้กั๋วอาย เฮาว่าดีนักกั๋วเปื้อนดีหลาย หมายเอาดีได้เพียไปจ้อย จักลองฝีมือผ่อก้อยสักน้อย หลอนบ่มีใจ๋จะนะ จักเหลียวมาหาต่อองค์ราชะ ใค่บอกถ้อยดาฟัง กันต้านว่าแล้ว ผายปาฏิหาริย์ เบ่งฤทธิญาณไปเถิงหลอดไก๋ นึกศาสตรศิลป์ของต้านใจ๋ใจ๋ เป่ามนต์ไปมืดกุ้ม อากัณณิฐาบดมัวสลุ่ม อากาศกุมป่าจ๊า ก๋างเตียงฮ้อนมืดเหมือนหลับต๋า ใผไปใผมาบ่หันเหนือใต้ เสียงคนไห้หุยลูกอ่อนฮ้องไห้ เซาะหาฟืนไฟสาวส้น เป๋นไก่เตียวดินบินขึ้น เล่าล้นบ่หันส่องแจ้งตั้งไป สุวรรณะซ้ำเป่าแถมหลาย หื้อกลายเป๋นงูสุระปิดกา ล้านแสนตั๋วยอคอยื่นหน้ามาหวั่น ปันคนเฮาหัด หื้อเป๋นเกลียวเจื้อกบ่วงบาดมัด จับผูกได้ฝูงคน เจ้าเมืองกันทะเถิงตกต๋าจ๋น ฝูงจุมคนอยู่ในจุกหั้น งูตั๋วหลวงเต็กตั๋วกอดฟัน หลอนจับปากมันผู้ปิด เจ้าจันตคาจักผายเพ่งฤทธิ์ คิดเป่าแก้กุ้นมนต์ เอานิ้วมือไขว้ เอาน้ำลายต๋นแขวดต๋าหมู่คนไขว้กั๋นจุผู้ มีจักขุต๋าหันมาอวดอู้ หันตังงูหมู่ปิด เจ้าจันตคาออกหน้าเรืองฤทธิ์ ซ้ำเอาดาบกาขันใจ๋ กวัดแกว่งปัดจับงูหื้อต๋าย ลางพ่องหนีไปเข้าดงเหล่ากว้าง สุวรรณพรหมคิดบ่สมอ้าง บ่หันอันตรายพยะ กลับหลังหนีต๋ามตางลัญญะ กันเถิงหลอดไก๋ป่าจ๊า เมื่อไขบอกเต้าจุกะสิปปาว่าต๋นเข้ามาเจื้อจามผ่อไก๋ แล้วจักมีใผมาสู้ตันได้ บ่มีใผมาต่อเต้า จุกะสิปปามานาเกียรติยาว ใจ๋มืดเศร้าดำนิน จึงเฮียกเอายักษ์มาขี่ตั้งตี๋นบ่เตียวแผ่นดินไปอากาศกว้าง กันไปเถิงเมืองกันทาราชหั้น จึงสัญญากำกล่าวจี้ว่าต๋นพญากันทาคนนี้ กูมาหลอดนี้คอยดู ส่วนตั๋วมึงนี่เป๋นสัตว์ทะลู มาแกล้งกั๋วกูปูนเจ็บแสบไหม้ กูขอลูกสาวมึงป้อยบ่ได้ มาผิดใจ๋กูเกียจฮ้าย เดี๋ยวนี้เอาปันหื้อเปิ้นต่างค่าย มาเจ็บแสบไหม้ใจ๋กูจักเอาดาบปัดตัดตี้หิมหู โดยดาบคมกูวันนี้หื้อได้ มึงอยากกิ๋นสังหื้อกิ๋นเต๋มไส้ จิ๊นป๋าอันใดพร่ำพร้อม มึงอย่าหวังอยู่เฝ้าวังล้อมในผาสาทห้องมณเฑียร เสนาไพร่น้อยทราบถ้อยสันเถียง บ้านนอกคอกเวียง เงยคอผ่อเจ้า จุกะสิปปาขี่คอยักษ์เฒ่ามาตางบนห้องตัก ใผบ่เกยหันคนมาขี่ยักษ์ บ่หันอย่างอี้เกยมี เขาหลบหลีกลี้ตื่นเต้นถอยหนี ซ้ำกั๋วฤทธีอันยักษ์ตั๋วเฒ่า ไล่กั๋นมาหาโพธิสัตว์เจ้า มาเปิ้งสัตว์เงาหน่อฟ้า จุกะสิปปาขี่ยักษ์ต่างมา ซ้ำฮ้องด่าเอิ้นฝูงคนว่าสูหมู่นี้โล่นเต้นสนสน บ่ถ้าวิ่งยนต์ไปมาเหนือใต้ สูจักเอาใผเป๋นตี้เปิ้งได้ อันหมอกเด็กจายเต้านี้ บ่ถ้าเอากั๋นแตกเต้นไปลี้ แหนมจุกอยู่นี่แควนดี หมอกจักไปล้มก๋องกั๋นเป๋นผี มันมีฤทธีสั่งจายหนุ่มน้อย บ่เอากั๋นมาปันหวั่นฮ้อย จักต๋ายหมดมวลบ่ค้าง เจ้าจันตะคามาผิดใจ๋ล้ำ ฟั่งกำดาบกาขันใจ๋ สุบเกิบตี๋นติ๊บวิ่งวิดไปไก๋ ติดต๋ามตวยไปบนอากาศกว้าง ยักขินีบ่ทนต๋นตั้ง ฟั่งหกไปมาลนลัด มาเถิงท่ามก๋างในเวียงคนนัก หันบ่รอดได้จีวัง มันสวะต๋นเต้าอันขี่บนหลัง อยู่หัวเสซ้ำตกลงต่ำใต้ ฝูงเสนาหลายปากั๋นเต็กได้ เอาจุมจายไล่มัด จับได้ตั๋วบ่วางขว้างสัตว์ ตี๋ส่อนก้นนำมา มาเถิงต้านเต้ากษัตริย์ทลา ส่วนต๋นราชาถามมันถี่ทาน มึงใค่ได้สร้างเงินคำเมืองบ้าน มาแต่งสงครามต่อฮบ 10 หน 20 หนบ่แป๊จักคบ เป๋นก๋านเดือดบ้านเมืองกู บ่ยังอยู่ข้างกะคนดีสู บอกมาสู่กูหลายๆ อย่าน้อย จุกะสิปปาหื้อก๋านตันถ้อยต๋ามลายรอยเหตุเก่า ข้าใค่ได้สาวคนญิงนั้นเล่าจึงมาต่อสู้สงคราม นอกหนากว่านั้นบ่ใค่ได้สัง กันได้สาวงามจึงแล้วใจ๋ข้า กำนั้นพญาใค่หัวใส่หน้าว่าดีทาลาอย่างนั้น จึงขับจ๋ำเข้าไปเอาแม่ฮ้างกับตังแม่หม้ายหลายคน สาวเฒ่าสาวเคิ้นจัดกำดันตน จะทันทนกำอายใจ๋กล้า จุมท่าลำเด็กฮ้องเป๋นแม่ป้าหื้อเขาปามาแวดล้อม แล้วแป๋งคอกขังตู้ผามห้อมต้อมจัดสาวนั่งอ้อมเหมือนพราหมณ์ ขับสาวหมู่นั้นกอดกั๋นโดยก๋าม พ่องยุบพ่องซ้วมพ่องหวันกอดปั๊ม จักลากทุบถูบึดหงายบึดคว่ำ มันพัดไปมาเปลี่ยนฟื้น ลวดป่วยตั๋วแดงเสื้อผ้าเขาตื้น ก๋านมันโขดขึ้นสันใด แม่ญิงหมู่นั้นเขาซ้ำผิดใจ๋ ปากั๋นลักไปไขว่เวียงไขว่บ้าน กั๋นว่าอย่างไหนปากั๋นเฟื่อฟัน เต็กตั๋วมันนอนเฟื่อฟัน ลางคนอยู่ไก๋มือซ้อนก๋ำยั้น เปียตี้หั้นยิกมัน พ่องขึ้นนั่งซ้อน ยักยั้นตั้งหลัง พ่องนั่งหูดังนั่งหัวนั่งก้น เสื้อผ้าบ่ติด ป่วยตั๋วต้นล้น ฝูงคนมากอยโห่ซาว แม่ญิงใจ๋หาญปากั๋นหัดห้าว นั่งหนังเก่าหูดังหลังพ่องเยียะล้ำขี้เยี่ยวใส่หลัง เอาก้นถูดังถูต๋าถูหน้า จุกะสิปปาใจ๋มันเกียจกล้า ด่าลำไรจมฟ้อง พ่องถมน้ำลายใส่ศพใส่ต๊อง มันฮ้องฮ่ำไห้ไปมา พ่องเกี้ยวหมากแล้วยู้ใส่หน้าต๋า ผู้พับก๋ายาย้อนใจ๋โขดขึ้น ป้อตั๋วแห่งมันจ๋นแดงปึงลึง เอาจ๋นมันลืมหูตุ๊ก ตั๋วแห่งมันเป๋นดินฝุ่งมุก บ่มีแผ่นผ้าครัวใบ ปอเดือนเต๋มแล้วหื้อสบายใจ๋ เอาเสื้อขี้ไคลเตียวดำน้ำหอม มันผืนเก่ามังปุดปังเป๋นก้อม หื้อมันนุ่งนอนปอกตุ้ม แล้วใจ๊ทำก๋านในวังขวมคุ้ม หื้อเป๋นตาดข้าก้นโฮง มันใจ๋โลภะโมหะหลงหลง ลวดได้ทะลงกำตุ๊กอยู่หั้น ทิละเลยหื้อแป๋งใจ๋ตั้งเป๋นคติดีเล่าไว้ นิยายธรรมควรจ๋ำซักไซ้ จักเป๋นไม้ไต้กับเฮา นิยายยาวฟังแถมบทหน้า บทนี้ก้อยทูเล่าก่อนแลนายเหย